วันนี้มาทำเค้กกล้วยน้ำว้าสูตรนึ่งกันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมาก เนื้อเค้กออกมานุ่มละมุนลิ้น ใครที่ทำไม่เป็นอยากหัดทำเค้กมาเริ่มทำกันเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้า 6 ผลนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าสุกค่ะ ถ้าใช้เป็นกล้วยน้ำว้าแบบงอมๆก็จะดีมากเลยนะคะ จากนั้นก็นำกล้วยน้ำว้ามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ ตอนที่นำกล้วยมาขยำเขาก็จะได้ขยำแบบเละง่ายๆนะคะ บีบมะนาวลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ขยำให้เละเลย หรือว่าใครจะใช้เป็นช้อนส้อมหรือจะนำเข้าเครื่องปั่นก็ได้นะ เติมไข่ไก่ลงไป 2 ฟองค่ะ ปุ้ยใช้เป็นเบอร์ 0นะคะ จากนั้นเติมเกลือป่นลงไปค่ะ น้ำตาลทราย เสร็จแล้วเราก็จะคนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ เติมนมจืดลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ปุ้ยใช้เป็นนมพิตาชิโอนะคะ ใครจะใช้เป็นนมสดธรรมดาก็ได้ค่ะ เติมน้ำมันมะพร้าวลงไป 100 กรัม ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้เช่นกันนะคะ ผสมให้เข้ากัน นำผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงมาร่อนเลยค่ะ การร่อนแป้งจะทำให้แป้งของเราลดความชื้น ขนมเค้กที่นึ่งออกมาก็จะฟูนุ่มอร่อยนะคะ ผสมแป้งจนกว่าแป้งจะละลายหมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ ปุ้ยจะใช้เป็นถ้วยจีบนะคะ ถ้าเราใช้เป็นถ้วยจีบเราก็ใช้ถ้วยกระดาษรองข้างล่างนะคะ เวลานึ่งเนี่ยเขาก็จะได้ไม่บานออกค่ะ ถ้าเราไม่มีถ้วยจีบบังคับ เดี๋ยวกระดาษเขาก็จะบานออก ขนมก็จะหกจากถ้วยนะคะ เราก็จะใช้เป็นถ้วยพลาสติกที่สามารถนึ่งได้ค่ะ โรยหน้าด้วยลูกเกดนะคะ ใส่ตามชอบได้เลยนะ จากนั้นเราจะนำนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 20 นาที หรือว่าจนกว่าขนมจะสุกค่ะ พอครบเวลาขนมก็จะฟูน่ากินแบบนี้เลยนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปตรงกลางค่ะ ถ้าไม่มีเศษแป้งติดขึ้นมาก็คือขนมสุกแล้ว พักไว้ให้เย็นเนื้อเค้กก็จะนุ่มประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาบิดูข้างในกันค่ะ เนื้อเค้กข้างในก็จะนุ่มละมุนลิ้นเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยมากค่ะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ